17.5 คำสั่งพื้นฐานของภาษา Python ชนิดของข้อมูล ตัวแปรและนิพจน์ ชนิดของข้อมูล ชนิดของข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลที่จัดเก็บและควบคุมโดยโปรแกรม ชนิดของข้อมูลได้แก่ ข้อมูลประเภทจำนวน ข้อมูล หรือ integer number เป็นข้อมูลที่ไม่มีทศนิยมในภาษา Python นะครับ จะใช้คำสั่งว่า int ข้อมูลประเภทจำนวนจริง ข้อมูลประเภทจำนวนจริง หรือ real number เป็นข้อมูลที่มีทศนิยม ในภาษา Python จะใช้คำสั่งว่า float ข้อมูลที่เป็นข้อความหรือ string ในภาษา Python จะใช้คำสั่งว่า ในภาษา Python จะใช้คำสั่ง str ตัวแปรหรือ variable ตัวแปรเป็นที่เก็บข้อมูลในโปรแกรมนะครับ ตัวแปรเป็นที่เก็บข้อมูลในโปรแกรมนะครับ ต้องมีชื่อกำกับ ชื่อของตัวแปรนะครับ ประกอบไปด้วยอักษร ตัวเลข ชื่อของตัวแปรนะครับ จะประกอบ ชื่อของตัวแปรนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายขีดเส้นใต้ ตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับ จะไม่เหมือนตัวเล็ก ห้ามขึ้นต้นด้วยชื่อตัวเลข อย่าตั้งชื่อตัวแปรซ้ำกับฟังก์ชัน อย่าตั้งชื่อตัวแปร อย่าตั้งชื่อตัวแปรซ้ำกับตัวฟังก์ชันนะครับ อย่าตั้งชื่อตัวแปรซ้ำกับตัวฟังก์ชันใน Python เช่น int string เช่น int string max sum abs เป็นต้นนะครับ จริงๆ แล้วไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าจะตั้งชื่อซ้ำ จริงๆ แล้วไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าจะตั้งชื่อซ้ำ แต่ก็ไม่ควรทำ เพราะเมื่อผลลัพธ์ออกมาแล้ว เพราะเมื่อผลลัพธ์ออกมานะครับ จะไม่ตรงกับที่ตั้งไว้ จะทำให้การหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ ยากขึ้นมาก ฟังก์ชันนะครับคือส่วนของโปรแกรมที่ทำงานเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ในภาษา Python เราสามารถสร้างฟังก์ชันของตัวเราเองได้นะครับ เพื่อให้ทำงานที่ต้องการ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เรามักแยกโค้ดที่จะมีการทำงาน ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เรามักจะแยกโค้ดที่มีการทำงานเหมือนๆกัน กับฟังก์ชันอื่นๆเอาไว้ เป็นฟังก์ชันเอาไว้ เป็นฟังก์ชันเอาไว้ และเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นซ้ำๆนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของการนำโค้ดกลับมาใช้ใหม่นะครับ ตัวดำเนินการ หรือ operator เป็นกลุ่มของเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ เป็นกลุ่มของเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้งาน เป็นกลุ่มของเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ทำงานเหมือนกับฟังก์ชันนะครับ แต่แตกต่างตรงที่ไวยากรณ์หรือความหมายในการใช้งาน ในภาษา Python นั้นสนับสนุนตัวดำเนินการประเภทต่างๆสำหรับการใช้เขียนโปรแกรม เช่น ตัวดำเนินการบวก เช่น ตัวดำเนินการบวก เช่น ตัวดำเนินการที่เขียนว่าบวก เป็นตัวดำเนินการ เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สำหรับบวกตัวเลขเข้าด้วยกัน ตัวดำเนินการดอกจัน เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สำหรับคูณตัวเลขเข้า ที่ใช้สำหรับการคูณตัวเลขเข้าด้วยกัน ที่ใช้สำหรับการคูณตัวเลขเข้าด้วยกัน เป็นต้น นิพจน์หรือ expression เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวแปรนะครับ หรือค่าคงที่ และตัวดำเนินการ โดยค่าเหล่านี้จะมีตัวดำเนินการสำหรับการควบคุมการทำงานในภาษา Python นะครับ ในภาษา Python นั้นนะครับ มี expression อยู่ 2 แบบ แบบแรกคือ Boolean expression จะเป็นการกระทำระหว่างตัวเลข เป็นการกระทำระหว่างตัวแปร เป็นการกระทำกันระหว่างตัวแปร และตัวดำเนินการ เปรียบเทียบค่า เป็นการเปรียบเทียบค่าหรือตัวดำเนินการ เป็นการเปรียบเทียบค่าหรือตัวดำเนิน เป็นการเปรียบเทียบค่าหรือตัวดำเนินการด้วยตรรกศาสตร์นะครับ และจะได้ผลลัพธ์เป็นบูเลน และจะได้ผลลัพธ์เป็นบูเลนคือจริงหรือเท็จ และแบบที่ 2 คือ expression ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นการกระทำการระหว่างตัวแปรและตัวดำเนินการศาสตร์ และแบบที่ 2 นะครับ expression ทางคณิตศาสตร์ เป็นการกระทำกันระหว่างตัวแปร และตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ และจะได้รับค่าใหม่ ตัวเลขหรือว่าค่าที่ไม่ใช่บูลีน ตัวเลขหรือว่าค่า และจะได้รับค่าใหม่เป็นตัวเลข และจะได้รับค่าใหม่เป็นตัวเลข หรือที่ไม่ใช่บูลีน หรือที่ไม่ใช่บูเลน นี่เป็นตัวอย่างของ expression ในภาษา Python นะครับคำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการเขียนโปร คำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python จากตัวอย่างโปรแกรม นะครับ หมายเลขบรรทัดในตัวหนังสือ หมายเลขบรรทัดในตัวอย่างคือ หมายเลขที่ 1 ถึง 17 ใช้เพื่ออ้างอิงเท่านั้น เช่นการแก้ไขการทำผิดพลาด เช่นการแก้ไขการทำผิดพลาดของโปรแกรม บรรทัดที่ 1 ถึง 3 นะครับ เป็นการใช้คำสั่งหมายเหตุที่เป็นกลุ่ม โดยเริ่มต้นด้วยคำสั่ง โดยเริ่มต้นด้วยคำสั่ง โดยเริ่มต้นด้วยคำสั่งอัญประกาศ 3 ครั้ง และปิดท้ายด้วยอัญประกาศอีก 3 ครั้งนะครับ บรรทัดที่ 4 เป็นคำสั่งหมายเหตุ เป็นคำสั่งหมายเหตุที่เป็นบรรทัดเดียว ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง slash 2 ครั้ง ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง slash 2 ครั้งนะครับ บรรทัดที่ 5 เป็นการกำหนดตัวแปรที่ชื่อ university บรรทัดที่ 5 เป็นการกำหนดตัวแปรที่ชื่อ university เพื่อเก็บค่าคงที่ ที่เป็น string หรือที่เขียนว่า King Mongkut University of Technology North Bangkok นะครับ หรือที่เขียนว่า King Mongkut University of Technology North Bangkok นะครับ หรือที่เขียนว่า King Mongkut University of Technology North Bangkok นะครับ King Mongkut University King Mongkut University of Technology North Bangkok นะครับ บรรทัดที่ 6 เป็นการกำหนดตัวแปรที่ชื่อ lab เพื่อเก็บค่าคงที่ที่เป็น string หรือก็คือตัวที่เขียนว่า AI Kit นะครับ หมายเหตุ การกำหนดค่าคงที่ที่เป็น string นั้นจะขึ้นต้นด้วย จะขึ้นต้นด้วยมหันจะขึ้นต้นด้วยอัญประกาศคู่ หรืออัญประกาศ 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 หรืออัญประกาศก็ได้นะครับ แต่ต้องมีการปิดด้วยเครื่องหมาย แต่ต้องมีการปิดด้วยเครื่องหมายที่ใช้เท่านั้น แต่ต้องมีการปิดด้วยเครื่องหมายที่ใช้นั้นๆ บรรทัดที่ 7 เป็นคำสั่ง บรรทัดที่ 7 เป็นการใช้คำสั่ง print ให้แสดงผลหน้าจอข้อความ หรือก็คือ enter your name บรรทัดที่ 8 เป็นการกำหนดค่าให้ใส่เข้าไปทางแป้นพิมพ์ เก็บไว้ที่ตัวแปร เก็บไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อ x ทั้งนี้ค่าที่เก็บนะครับ ค่าที่เก็บนะครับจะเป็นค่าที่เปลี่ยนแปลง ค่าที่เก็บนะครับจะเป็นค่าที่เปลี่ยนแปลงได้ทุกครั้งที่มีการเรียกใช้โปรแกรม ที่มีการ บรรทัดที่ 9 เป็นการใช้คำสั่ง print ให้แสดงหน้าจอเพื่อเก็บ พร้อมกับเก็บค่าที่เก็บไว้ พร้อมกับค่าที่เก็บไว้ที่เป็นตัวแปรที่ชื่อ x หมายเหตุ การใช้เครื่องหมายบวก ซึ่งเป็นตัวดำเนินการนั้น ถ้าเป็นการบวกของ string จะเป็นการนำเอาตัวอักษร จะเป็นการนำตัวอักษรมาต่อกัน แต่ถ้าเป็นตัวเลขจะเป็นการนำเลขมาบวกกัน บรรทัดที่ 10 ถึง 12 นะครับ เป็นการกำหนดตัวแปรที่ชื่อ school AI kit total kit เพื่อเก็บค่าที่เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนจริง บรรทัดที่ 13 ถึง 17 เป็นการใช้คำสั่ง print ให้แสดงผลทางหน้าจอภาพ